วิธีถอนการติดตั้งแอปทางรัฐ กรณีคนที่ได้สิทธิ์แล้วไม่ต้องการใช้ แตะที่แอปทางรัฐ ใส่รหัสเข้าแอป แตะที่ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน ตัวอย่างนี้ได้รับสำเร็จแล้วแต่ไม่ต้องการใช้แอปนะครับ แตะที่การตั้งค่าขวามือล่างสุด ต่อไปแตะที่จัดการข้อมูลบริการ แตะที่ดิจิตอลวอลเล็ต ต่อไปแตะที่ยกเลิกสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูล แตะที่ยกเลิกสิทธิ์ เสร็จแล้วให้เราแตะย้อนกลับ แตะที่ออกจากระบบ แล้วให้เราแตะตกลง ขั้นตอนสุดท้ายจะลบหรือถอนการติดตั้งแอปนะครับ ให้เรากดค้างไว้ที่แอปทางรัฐ แตะที่ข้อมูลแอป แตะที่ถอนการติดตั้ง สุดท้ายให้เราแตะตกลง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ทำง่ายๆกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ